Hi hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือลำเภาค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเส้นทางการไปนะคะ นี่เพื่อนเราสองคนเองค่ะ นี่นะคะเราก็กำลังจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ถึงแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือลำเภานะคะ นี่โฉมหน้าสมาชิกในกลุ่มค่ะ ค่ะแล้วก็เดินเข้าไปกันเลยนะคะ ตักแตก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 เราก็จะไปตักน้ำแข็งให้เพื่อนๆนะคะเนี่ย โชว์กันไปทีนึงอุ้ยนี่นะคะ เพื่อนเราเองค่ะ นี่บรรยากาศในร้านนะคะคึกคืนคนเยอะมากเลย นี่พนักงานในร้านก็แข่งขันกันมากเลยค่ะ เราก็สั่งนะคะแล้วก็ที่จะมีไอติมแล้วก็ขนมให้ด้วยค่ะนี่นะคะแล้วก็ถ่ายรูปแชะไปหน่อย โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย โอ้ยดูสิคะทุกคนนี่นะคะ นี่ก็คือเราเองอุ้ยตายแล้วน่ากินไหมล่ะคะ อร่อยมากทุกคนต้องไปลิ้มไปลองกันนะคะโอ้โหนี่นะคะ เป็นบรรยากาศยามเย็นค่ะ คือได้ feel มาก นี่นะคะ เราก็กำลังกินแบบซดกันระโหเลยค่ะ อันนี้ก็แบบ แซ่บมากค่ะทุกคนต้องไปชิมกันนะคะ ดูไปค่ะ โอ้ยนี่นะคะเกี๊ยวกับเจ็บกับเจ็บ เกลี้ยงเลยค่ะคนๆของฉันนี่เกลี้ยงเลยบ๊ายบายนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะเนี่ยเราขับกลับคือได้ feel มากค่ะบ๊ายบาย